มีผลแล้วเพิ่มสิทธิ์ลาคลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นางสาวลลิดา เพริศวิวัฒนารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่ ซึ่งบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับลูกจ้าง โดยมีสาระสำคัญได้แก่ลาคลอดบุตร เพิ่มจาก เก้าสิบแปด วันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างระหว่างลาเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานไม่เกิน หกสิบ วัน ลาดูแลบุตรป่วยเพิ่มสิทธิ์ได้อีก สิบห้า วัน ในกรณีที่บุตรเจ็บป่วยพิการหรือมีความผิดปกติ โดยได้รับค่าจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลาช่วยภรรยาคลอดบุตร เป็นครั้งแรกในกฎหมายไทยที่ให้คู่สมรสลาได้ สิบห้า วัน ได้รับค่าจ้างเต็มจำนวน นอกจากนี้ยังคุ้มครองลูกจ้างจ้างเหมาบริการในหน่วยงานรัฐ ให้ได้สิทธิประโยชน์เทียบเท่ากับลูกจ้างทั่วไป ทั้งค่าแรงวันหยุดและสิทธิการลา ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานแรงงานไทยให้สอดคล้องกับบริบทสังคมในปัจจุบัน